อ่องปูบ่อุ้ย
แต่ว่าอองบะเป็นเนี่ยอองละค่ะเอาใส่ เอาใส่ไข่ ตำหอมตำจะไข่ ไข่ก็ใส่ตอนสุดท้ายมาแล้วเอ๊ะ
แล้วก็ บล้ำ แล้วเราจะทำยังไงดีกับพวกนี้
ดำก็ถือ วันนั้นไอ้แม่ปิดแล้วไอ้น้อง
มันจับยากนะเนี่ยโอ้ไหนโชว์กล้องให้หน่อยโชว์กล้อง
โอ้ย
<laughs> เราก็ตัวใหญ่มากอะทุกคน ดูขนาดมือกับปูไม่ก็ นี่ ปลอดสารพิษ
เข็มขัดซื้อจากที่ไหนครับเนี่ยสวยจัง
แอร์เมส
สวยจัง
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ตกอะ
น้ำมะนาวจุจุ
มะนาว
เปรี้ยว
น้ำมะขาม
ปลาร้าค่ะทำเองค่ะ
น้ำปลา
น้ำปลาร้า แค่นี้เดี๋ยวเราก็ชิมว่ามันขาดอะไรเอาอีกหน่อย เพราะน้ำปลาร้าทำเอง
น้ำตาลปี๊บ
โอ้
เอานัวๆจ้า เต้นเลยจ้า เป็นไงบ้าง
อร่อย
เหมือนกิมจิไหม
เหมือน ไม่เติมอย่างสักอย่างเลยเหมาะ
คือแจ้งดาราดีเต้นละ
ค่ะ
ไหนชิมหน่อย ขาคกขาคก
เหมาะ เอาดิ
พูดไหน
เหมาะ
กับ ส้มตำปูนาต้ม
ว้า เอ็นดูน้องปู
เออ โตเอาปากมา
เออ
มา
อืม
พูด
ดูปูสิคะ มากันแล้ว
เอาใส่เลยเดี๋ยวปลาร้า
โอเคสัก2 ขีด
มาเป๊ะ
เนี่ยเนาะ เนี่ย อย่างน้อยมันอร่อย
ผ่านพ้นไปแล้วอีกหนึ่งวันนะคะทุกคนปกติก็จะประมาณนี้ค่ะ เราจะทำอาหารมากินด้วยกัน <laughs> อยู่ทุกวันนะคะ ก็ใครที่คิดถึงบ้านคิดถึงบรรยากาศบ้านๆอย่างนี้ ก็ดูพวกเราให้คลายหายคิดถึงบ้านกันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ของเราด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย